พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมาระโก บทที่สิบสาม การทรงพยากรณ์ถึงการทำลายพระวิหาร เมื่อพระเยซูเสด็จออกจากบริเวณพระวิหาร มีสาวกของพระองค์คนหนึ่งทูลว่า พระอาจารย์ ศิลากับอาคารเหล่านี้ใหญ่จริงๆ พระเยซูจึงตรัสกับสาวกคนนั้นว่า ท่านเห็นอาคารใหญ่เหล่านี้หรือ ที่นี่จะไม่มีก้อนหินซ้อนทับกันแม้แต่ก้อนเดียว แต่จะถูกทำลายลงหมด เมื่อพระองค์ประทับบนภูเขามะกอกเทศ ตรงข้ามพระวิหาร เปโตร ยากอบ ยอน และอันดรู มาทูลถามพระองค์เป็นการส่วนตัวว่า ขอโปรดให้พวกข้าพระองค์ทราบว่า เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไร อะไรคือหมายสำคัญที่จะแสดงว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ใกล้จะสำเร็จ พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่า ระวังให้ดี อย่าให้ใครล่อลวงพวกท่านให้หลง เพราะว่าจะมีหลายคนมาอ้างนามของเราว่า เราเป็นผู้นั้น และจะให้คนจำนวนมากหลงไป เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินเรื่องสงคราม และข่าวลือเรื่องสงคราม อย่าตื่นตระหนกเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้น แต่ยังไม่ถึงกาลอวสาน เพราะประชาชาติกับประชาชาติ อาณาจักรกับอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดแผ่นดินไหว และจะเกิดกันดารอาหารในที่ต่างๆ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเพียงขั้นแรกของความทุกข์ลำบาก การทรงพยากรณ์ถึงการข่มเหง แต่จงระวังตัวให้ดี เพราะมีคนจะมอบท่านทั้งหลายไว้กับศาล และจะเฆี่ยนพวกท่านในธรรมศาลา และพวกท่านจะต้องยืนต่อหน้าเจ้าเมืองและกษัตริย์เพราะเรา เพื่อจะได้เป็นพยานกับพวกเขา และข่าวประเสริฐจะต้องประกาศแก่ชนทุกชาติก่อน เมื่อพวกท่านถูกนำมามอบตัวไว้นั้น อย่ากังวลล่วงหน้าว่าจะพูดอะไรดี แต่จงพูดตามที่โปรดประทานให้ท่านพูดในเวลานั้น เพราะว่าผู้ที่พูดนั้นไม่ใช่ตัวท่านเอง แต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้แต่พี่ก็จะมอบน้องไว้ให้ถึงแก่ความตาย พ่อก็จะมอบลูก และลูกก็จะทรยศต่อพ่อแม่ให้ถึงแก่ความตาย คนทั้งหลายจะเกลียดชังพวกท่านเพราะนามของเรา แต่คนที่สู้ทนจนถึงที่สุดจะรอด วิบัติยิ่งใหญ่ แต่เมื่อท่านทั้งหลายเห็นสิ่งน่าเกลียดที่จะก่อให้เกิดความหายนะ ตั้งอยู่ในที่ที่ไม่สมควรจะตั้ง ให้ผู้อ่านเข้าใจเอาเองเถิด เมื่อนั้นให้พวกที่อยู่ในแคว้นยูเดียหนีไปที่ภูเขา คนที่อยู่บนดาดฟ้าอย่าลงมา หรือเข้าไปเก็บสิ่งของในบ้านของตนเลย ส่วนคนที่อยู่ตามทุ่งนาก็อย่ากลับไปเอาเสื้อผ้าของตน วิบัติแก่หญิงที่มีครรภ์หรือมีลูกอ่อนกินนมอยู่ในเวลานั้น จงอธิษฐานขอเพื่อสิ่งนี้จะไม่เกิดในฤดูหนาว เพราะว่าในเวลานั้นจะเกิดความทุกข์ลำบาก อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นับตั้งแต่พระเจ้าทรงสร้างโลกมาจนถึงทุกวันนี้ และในอนาคตจะไม่มีอย่างนี้อีก ถ้าพระเจ้าไม่โปรดให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า จะไม่มีใครรอดได้เลย แต่เพราะทรงเห็นแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกสรร พระองค์จึงโปรดให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า ในเวลานั้น ถ้าใครจะบอกพวกท่านว่า นี่แน่พระคริสต์อยู่ที่นี่ หรือนี่แน่ท่านอยู่ที่โน่น ก็อย่าเชื่อ เพราะว่าจะมีพระคริสต์เท็จเทียม และผู้เผยพระวจนะเท็จเทียมหลายคนปรากฏขึ้น แสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ เพื่อล่อลวงคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรแล้วให้หลงถ้าเป็นได้ ฉะนั้นจงระวังให้ดี เราบอกท่านทั้งหลายทุกอย่างไว้ก่อนแล้ว การเสด็จมาของบุตรมนุษย์ หลังจากความทุกข์ลำบากนั้นผ่านพ้นไปแล้ว ดวงอาทิตย์จะมืดไป และดวงจันทร์จะไม่ส่องแสง ดวงดาวทั้งหลายจะตกจากฟ้า และบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสะเทือนสะท้าน เมื่อนั้นพวกเขาจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในเมฆ ทรงฤทธานุภาพและพระรัศมีอย่างยิ่ง และเมื่อนั้นพระองค์จะทรงใช้พวกทูตสวรรค์มาให้รวบรวมคนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้จากทั้งสี่ทิศ จากที่สุดปลายแผ่นดินโลกจนถึงที่สุดขอบฟ้า บทเรียนจากต้นมะเดื่อ จงเรียนบทเรียนจากต้นมะเดื่อ เมื่อมันแตกกิ่งแตกใบ พวกท่านก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้จะถึงแล้ว เช่นเดียวกัน เมื่อท่านทั้งหลายเห็นเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าพระองค์เสด็จมาใกล้จะถึงประตูแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนในยุคนี้จะไม่ล่วงลับไป จนกว่าทุกสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย ความจำเป็นในการเฝ้าระวังอยู่ แต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลานั้น แม้แต่พวกทูตในฟ้าสวรรค์หรือพระบุตร มีแต่พระบิดาเท่านั้น จงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพราะพวกท่านไม่รู้ว่าวันนั้นหรือเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไร เช่นเดียวกับชายคนหนึ่งที่ออกเดินทาง เมื่อเขาจะออกจากบ้าน เขาก็มอบหมายหน้าที่ให้ทาสแต่ละคนทำ และกำชับคนเฝ้าประตูให้คอยเฝ้าระวังอยู่ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะพวกท่านไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไหร่ อาจจะมาในเวลาค่ำหรือเที่ยงคืน หรือในเวลาไก่ขัน หรือรุ่งเช้า ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว หากเจ้าของบ้านกลับมาอย่างฉับพลัน ท่านอาจพบว่าพวกท่านกำลังนอนหลับอยู่ สิ่งที่เราบอกพวกท่านนั้น เราก็บอกคนทั้งหลายด้วยว่า จงเฝ้าระวังอยู่เถิด